สวัสดีครับ สมาชิกแฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจและมีเรื่องที่ค่อนข้างวิตกกังวลนิดนึงสำหรับ จะแจ้งให้พวกเราทราบนะครับว่าได้ข่าวมานะฮะว่ามีการระบาดของเชื้อหวัดจากอู่ฮั่นในตระกูลไวรัสโคโรนาไวรัสนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะสิ่งที่เราเรียกว่า ไซโตไค สตรอม หรือภาวะที่มีการปอดอักเสบนะโดยการที่ เราไม่มีภูมิต้านทานหรือเราไม่มีวัคซีนในการที่จะจัดการกับเชื้อหวัดสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์นี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีข่าวออกมาทางโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ มีผู้ที่ เชื่อถือได้นะครับบอกผมว่าตอนนี้ก็มีเข้ามาในประเทศไทย บ้างแล้วนะครับดังนั้นพวกเราจึงควรจะดูแลสุขภาพนะครับในลักษณะของการที่ เราจะต้องทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะฮะเพราะว่าการที่ร่างกายเราแข็งแรงแล้ว ภาวะของการที่ภูมิต้านทานเราสามารถควบคุมให้อยู่ในลักษณะของสมดุลได้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดี การกระตุ้นของเชื้อหวัดก็จะทำให้เกิดลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่าไซโตไค สตอร์มก็คือการที่มีการหลั่งเอาสารสื่ออักเสบออกมาจำนวนมาก สารสื่ออักเสบที่หลั่งออกมาจำนวนมากก็จะไปกระตุ้นเอนไซม์เป็น cascade เป็น ทอดต่อกันไปนะครับจนกระทั่งทำให้ลักษณะของเนื้อเยื่อเรามีการสูญเสีย การทำงานนะครับโดยเฉพาะที่ปอดก็เลยมีลักษณะที่เราเรียกว่าน้ำท่วมปอดหรือปอดอักเสบแล้วก็สามารถทำให้เกิดภาวะลักษณะสิ่งที่เราเรียกว่าเสียชีวิตไปได้นะครับภาวะนี้เราเรียกว่าภาวะจากการที่มีไวรัสมีการกระตุ้นทำให้เกิดภาวะไซโตไค สตรอมนะครับแล้วก็จากการศึกษาวิจัยนะครับโดยการใช้เทคนิคทางชีวเคมีในห้องแลบนะครับเราได้ รายงานมานะครับโดยการใช้เชื้อหวัดนะในตระกูล H1N1 ซึ่งเมื่อปี 2015 นะครับผมได้รายงานไว้ มีลักษณะที่คล้ายกันก็คือไปกระตุ้นทำให้เกิดไซโตไค สตอร์มเหมือนกันนะครับสารสกัดที่ผมทำการศึกษาวิจัยตอนนั้นก็คือสารสกัดเซซามินจาก Sesamum indicum นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ช่วยกันดูแลสุขภาพแล้วก็ ดื่มน้ำสะอาดดื่มน้ำผลไม้ในตระกูลซิตรัสซึ่งมีสารวิตามินซีมีสารเฮสเปอริดินแล้วก็บริโภคธัญพืชในตระกูลงานะครับไม่ว่าจะเป็นงาดำงาขาวงาแดงก็ได้นะครับ แล้วก็จากการศึกษาวิจัยเมื่อปี 2015 เนี่ยเราพบเลยนะครับว่าสารสกัดเซซามินเซซาจาก งา Sesamum indicum นี้สามารถที่จะไปช่วยลดภาวะไซโตไค สตอร์มได้ นะฮะมี full paper ลงในตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศนะครับแล้วก็เราก็ทำการศึกษาวิจัยโดยการใช้เชื้อ H1N1 ไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวชนิดที่เราเรียกว่า PBMC Peripheral Blood Mononuclear Cell นะครับแล้วก็มีการปล่อย ไซโตไคน์ออกมานะฮะจากนั้นเราก็ใช้ เม็ดเลือดขาวเนี่ยใส่นะฮะใส่เซซามินเข้าไปนะครับแล้วก็กระตุ้นนะฮะเราก็พบว่าเซซามินเนี่ยสามารถไประงับยับยั้งการกระตุ้น ไซโตไคน์ ที่สร้างขึ้นมานะครับจากเชื้อ H1N1 ได้ซึ่งมีกลไกน่าจะคล้ายเคียงใกล้เคียงกันนะครับภาวะของสิ่งที่เราเกิดขึ้นก็จะมีการอักเสบเกิดขึ้นมากมายถ้าเราไม่มีภาวะที่สมดุลแล้วก็ไม่ป้องกันการอักเสบนะครับ ใน paper ยังได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ computer modeling หรือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการที่จะดูเปรียบเทียบระหว่าง สารสกัดเซซามินจากงา Sesamum indicum กับ สารสกัด ขอโทษนะจากยามาตรฐานนะครับก็คือโอเซลทามิเวีย นะครับซึ่งไปยับยั้ง H1N1 เมื่อเราสามารถที่จะไปยับยั้งเชื้อหวัดไม่ให้มันทำให้เกิดภาวะไซโตไค สตอมได้ เราน่าจะ ลดความรุนแรงของโรคที่เกิดขึ้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามวิธีการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน ดังนั้นตอนนี้นะครับเรามี ปัจจัยเสี่ยง2อย่างนะครับที่จะมาเกี่ยวข้องกับตัวเราก็คือเรื่องของ air pollution นะฮะ PM 2.5 และเรื่องของหวัดจากอู่ฮั่น ดังนั้นขอทุกคนช่วยดูแลสุขภาพ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง การเข้าไปอยู่ในชุมชนที่มีคนเยอะๆยกตัวอย่างเช่นสนามบินยกตัวอย่างเช่น shopping center นะครับ ในลักษณะอย่างนี้ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็หาทางป้องกันตัวเองโดยการใช้ หน้ากากนะครับใส่หน้ากากเพื่อที่จะป้องกันทั้ง PM 2.5 แล้วก็หวัดไปได้ด้วยนะครับ เมื่อไรก็ตามนะครับที่ท่านมีภาวะของหวัดในช่วงนี้ก็กรุณาติดต่อพบแพทย์ นะครับ อย่าไปนิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าลักษณะของหวัดตัวใหม่เรายังไม่มีภูมิต้านทานเราไม่เคยเจอมาก่อน มันเป็นเรื่องของการผ่าเหล่า ของสิ่งที่ ทำให้เกิดลักษณะของความผิดปกติของเชื้อแล้วก็ทำให้เกิดลักษณะของไซโตไค สตอมเกิดขึ้นมาได้ ดูแลสุขภาพของทุกคนนะครับช่วงนี้ครับสวัสดีครับ